ความเคลื่อนไหวของผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการเหล่าทัพตลอดทั้งวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมาแบบที่เรียกว่าทั้งวันและทั้งคืนนะคะเนื่องจากว่าได้สั่งการให้โฆษกแต่ละเหล่าทัพออกมาแถลงจุดยืนและท่าทีต่อกรณีของโฆษณาของ Lazada นะคะที่ถูกมองว่าเป็นการหมิ่นสถาบันและก็เป็นการล้อเลียนนะคะกระทบจิตใจของประชาชนคนไทยผู้จงรักภักดีนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะกำลังถูกจับตามองว่านี่เป็นการส่งสัญญาณบางประการจากกองทัพหรือไม่นะคะโดยเฉพาะเรื่องของการปกป้องสถาบันนะคะเราทราบกันดีว่าสถานการณ์ในห้วงหลายปีที่ผ่านมานี่นะคะความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่ ต้องการให้มีการปฏิรูปสถาบันหรือขบวนการล้มล้างสถาบันเนี่ยมีความเคลื่อนไหวที่เข้มข้นมากขึ้นนะคะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดขึ้นและแรงขึ้นของขบวนการล้มล้างสถาบันนะคะเพราะฉะนั้นทางกองทัพก็จึงต้องมีปฏิกิริยาในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและการปกป้องสถาบันนะคะจนถูกมองกันเลยนะคะว่าการแสดงออกครั้งนี้เนี่ยเป็นเสมือนการรัฐประหารเงียบหรือไม่นะคะเป็นการรัฐประหารเงียบในแง่ที่ว่ากองทัพต้องแสดงออกถึงความเป็นหนึ่งเดียวและความเด็ดขาดนะคะในการที่จะส่งสัญญาณเตือนไปถึงขบวนการหมิ่นสถาบันนะคะเพื่อให้หยุดการกระทำการโดยใช้กรณีของ Lazada นี้ฮะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะอาจจะเรียกได้ว่านี่คือรัฐประหาร Lazada ก็ว่าได้ค่ะ ความเคลื่อนไหวของผู้บัญชาการเหล่าทัพนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งการให้โฆษกรัฐบาลแถลงข่าวถึงความไม่สบายใจของนายกรัฐมนตรีนะคะต่อการก้าวล่วงสถาบันจากโฆษณาของ Lazada นะคะแล้วก็สั่งการให้ทั้งกระทรวงดิจิทัลนะคะหรือว่า DES นะคะแล้วก็ทางปอท.หรือว่ากองบังคับการปราบปรามการกระทำเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะให้ไปตรวจสอบนะว่าจะสามารถเอาผิดต่อกรณีนี้ได้อย่างไรหรือไม่นะคะซึ่งเมื่อทางรัฐบาลส่งสัญญาณแล้วนะก็มีสัญญาณอีกบางประการนะโดยทำให้ทางกองทัพนะโดยเฉพาะบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกนะเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพคนแรกนะที่มี action ในเรื่องนี้นะคะด้วยการประชุมนะคะตั้งแต่เช้าวันจันทร์เลยนะคะ9 พฤษภาคมนะคะสั่งการให้นะคะห้ามไม่ให้รถขนส่งของ Lazada นะคะเข้ามาส่งสินค้าในเขตทหารหรือว่าบ้านพักนะคะแล้วก็สั่งให้หน่วยทหารทุกหน่วยทั่วประเทศในส่วนของกองทัพบกนะคะงดสั่งสินค้าผ่านแพลตฟอร์มของ Lazada นะคะแต่ว่าไม่ได้ห้ามกำลังพลนะคะในการสั่งซื้อแต่เพียงแต่มีข้อแม้ว่าถ้ากำลังพลสั่งซื้อสินค้านะคะจาก Lazada เนี่ยเวลามาส่งแล้วเนี่ยกำลังพลเนี่ยต้องออกไป รับ ที่หน้าค่ายหรือนอกค่ายนะคะเพราะว่าจะไม่ให้รถของ Lazada เนี่ยนะคะเข้ามาในพื้นที่ทหารค่ะซึ่งในที่ประชุมนะคะทางพลเอกณรงค์พันธ์เนี่ยก็ได้ย้ำว่านโยบายของกองทัพเนี่ยคือการปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ดังนั้นเนี่ยนะคะค่ายทหารก็ต้องแสดงออกว่าเรายึดมั่นตรงนี้นะคะแต่เราไม่ได้จำกัดสิทธิ์ในการซื้อของกำลังพลนะคะยังคงที่จะสามารถซื้อได้แต่เราต้องแสดงจุดยืนว่าประชาธิปไตยมีได้แต่ต้องไม่ลามปามไม่ล้อเลียนและไม่ทำให้ผู้อื่นที่จงรักภักดีต้องขุ่นข้องหมองใจในเมื่อเขาไม่ตระหนักถึงความที่เรามีคนที่จงรักภักดีดังนั้นในฐานะที่เราเป็นสถาบันที่ต้องปกป้องสถาบันหลักของชาติก็ต้องแสดงออกว่าการกระทำทุกอย่างย่อมต้องมีผลตอบแทนและต่อไปนี้เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลายเราไม่ได้ปิดกั้นสิทธิใดๆของใครเราเพียงแค่เรียกร้องสิทธิของคนที่จงรักภักดีต่อสถาบันให้อยู่คู่ชาติเท่านั้นเอง นะอันนี้เป็นคำพูดนะฮะที่โดยสรุปนะฮะของพลเอกณรงค์พันธ์นะฮะในที่ประชุมกองทัพบกนะฮะ จากนั้นนะคะก็ติดตามมาด้วยความเคลื่อนไหวของแต่ละเหล่าทัพนะคะโดยเริ่มจากกองทัพบกนะคะเป็นเหล่าทัพแรกนะคะเพราะว่ากองทัพบกนี่เป็นเหล่าทัพใหญ่สุดนะคะแล้วก็มีบทบาทแฝงในทางการเมืองด้วยนะคะโดยพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกได้ออกมาแถลงในเวลา 15:01 น.นะคะโดยให้เหตุผลที่ต้องมีการแบน Lazada ห้ามเข้าเขตทหารแต่ว่าไม่ได้ห้ามกำลังพลในการสั่งซื้อนะคะแต่ว่าถ้ามีรถมาส่งเนี่ยก็ให้ไปรับหน้าค่ายหรือว่านอกค่ายนะคะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการแสดงออกถึงเจตนารมณ์ในการปกป้องสถาบันและใช้มาตรการทางสังคมต่อองค์กรที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและสร้างความแตกแยกในสังคมไทยนะคะโดยเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม 2565 นะคะทั้งนี้นะคะก็เกิดจากการที่แพลตฟอร์มการขายโฆษณาออนไลน์ของ Lazada ได้มีการนำเสนอโฆษณาด้านการตลาดหรือว่าคอนเทนต์ในลักษณะที่ก้าวล่วงสถาบันและบ่อนทำลายกระทบต่อความรู้สึกของคนไทยนั่นเองนะคะอันนี้เป็นในส่วนของกองทัพบกนะคะที่แถลงออกมานะคะจากนั้นนะคะก็จะมีปฏิกิริยาตามมาจากแต่ละเหล่าทัพนะคะจากกองทัพบกนะคะก็ไปที่กองทัพอากาศก่อนนะคะกองทัพอากาศนี่นะคะ พลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมีผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะสั่งการให้โฆษกนะคะมีการแถลงนะคะในเวลา 20:02 น.นะคะโดย ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการแถลงข่าวของโฆษกกองทัพอากาศเนี่ยนะคะ กองทัพอากาศเนี่ยจะออกมาในสไตล์ที่เรียกได้ว่านุ่มนวลนะคะไม่ได้เป็นในเรื่องของการสั่งการหรือห้ามไม่ให้ กำลังพล ซื้อของผ่าน Lazada หรือห้ามเรื่องของรถเข้าในเขตทหารนะคะแต่ว่าสิ่งที่พลอากาศเอกนภาเดชได้สั่งการมายังพลอากาศตรีบุญเลิศอันดาราซึ่งเป็นโฆษกกองทัพอากาศเนี่ยก็ระบุว่าในส่วนของกองทัพอากาศใช้เป็นเรื่องการขอความร่วมมือนะคะต่อกำลังพลของกองทัพอากาศและครอบครัวนะคะว่าขอให้พิจารณาไตร่ตรองการสั่งซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มนี้นะคะ ด้วยการพิจารณาอย่างรอบคอบนะเนื่องจากว่าเป็นการกระทำที่กระทบต่อความรู้สึกของสังคมและไม่ให้เกียรติรวมถึงลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อผู้มีความบกพร่องทางร่างกายหรือเจ็บป่วยทั้งนี้กองทัพอากาศให้ความสำคัญและตระหนักในคุณค่าของสังคมไทยที่อยู่ร่วมกันอย่างให้เกียรติซึ่งกันและกันนะอันนี้เป็นท่าทีในส่วนของกองทัพอากาศฮะก็เรียกได้ว่า เป็นท่าทีที่แบบนุ่มนวลนะสไตล์ของสโนวี่คือบิ๊กป้องนะพลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมีนะคะซึ่งก็เป็นการแสดงออกถึงความไม่สบายใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเป็นการขอความร่วมมือแทนการสั่งการค่ะจากนั้นนะคะในเวลา 21:09 น.นะคะพลเรือโทปกครองมนธาตุพลินนะคะซึ่งเป็นโฆษกกองทัพเรือนะคะก็ได้รับมอบหมายจากบิ๊กเท่านะคะพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือนะคะให้แถลงชี้แจงนะคะในส่วนท่าทีของกองทัพเรือนะคะซึ่งในส่วนของกองทัพเรือเนี่ยก็แถลงหนักขึ้นมาอีกหน่อยนะคะโดยระบุว่าผบ.ทร.เนี่ยมีความห่วงใยในเรื่องของการนำความบกพร่องของผู้อื่นมาล้อเลียนและขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับชมโฆษณานี้นะคะซึ่งกรณีนี้นะคะเป็นเรื่องที่สังคมไม่สามารถที่จะยอมรับนะคะไม่ควรที่จะยอมรับหรือปล่อยผ่านนะและจะไม่ควรเกิดในประเทศที่ มีผู้คนที่มีจิตใจที่พัฒนาแล้วนะจึงอยากให้ขอใช้วิจารณญาณอย่างยิ่งยวดนะในการที่จะนำผู้ป่วยหรือผู้พิการนะรวมทั้งผู้ที่มีความอ่อนแอในด้านต่างๆเนี่ยนะคะมาใช้ในการโฆษณานะคะเพราะว่าจะชี้นำและทำให้สังคมไทยตกต่ำนะคะขอวอนให้ประชาชนไม่อดทนอดกลั้นนะคะ zero tolerance นะคะกับการกระทำรูปแบบนี้นะคะแล้วขอให้ผลิตภัณฑ์และเจ้าของบริษัทโฆษณาเจ้าของสื่อในรูปแบบต่างๆได้คัดกรองโฆษณาที่ใช้ในการล้อเลียนนะคะส่อเสียด ให้มาช่วยกันสนับสนุนสื่อโฆษณาในทางสร้างสรรค์ให้เห็นอกเห็นใจกันและช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้มีความรักความเข้าใจและอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะอันนี้ก็เป็นท่าทีในส่วนของกองทัพเรือนะคะที่ก็พุ่งเป้าไปในเรื่องของรูปแบบของการโฆษณานะคะก็อาจจะไม่ค่อยได้เอ่ยถึง แบรนด์ Lazada เท่าไหร่นะแต่ว่าก็เป็นที่รู้กันว่าพูดถึงแบรนด์ Lazada นะเป็นกรณีเดียวกันนะจากนั้นนะในเวลา 22:23 น.นะคะในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะก็แถลงตามออกมาติดๆนะคะโดยพลโทธีรพงษ์ปัทมสิงห์ณอยุธยาเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารแล้วก็เป็นโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยนะคะก็ได้รับมอบหมายจากบิ๊กแก้วนะคะพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะให้ออกมาแถลงนะคะโดยระบุว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยมีความกังวลต่อเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่สร้างผลกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนคนไทยนะคะแต่ในขณะเดียวกันกองทัพเนี่ยก็มีจุดยืนในการพิทักษ์ปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้นจะไม่ยอมให้กลุ่มบุคคลใดกระทำการล่วงเกินสถาบันสูงสุดของประเทศไทยโดยเด็ดขาดฮะทั้งนี้กองบัญชาการทหารสูงสุดนะฮะได้ชี้แจงให้กำลังพลปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมทหารคือยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และจะต้องพิทักษ์รักษาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ภาพแห่งพระมหากษัตริย์เจ้าดำรงความสำคัญและความเป็นชาติไทยและการจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์อันเป็นสถาบันที่เคารพสูงสุดของประเทศนะฮะนี่ก็เป็นท่าทีของผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะฮะพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์นะฮะถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้นะฮะ
และเชิดชูรักษาไว้ซึ่งพระบรมเดชานุ
พลเอกเฉลิมพลเนี่ยได้เคยออกมาแถลงนะฮะว่านะฮะเตือนนะฮะเรื่องของขบวนการ หมิ่นสถาบันมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งระบุเลยว่าทหารพร้อมที่จะออกมาดูแลหากเกิดเรื่องของความวุ่นวายหรือเกิดเรื่องจลาจลนะฮะเพื่อที่จะปกป้องไม่ให้เกิดความเคลื่อนไหวในการที่จะ กระทบกระเทือนต่อสถาบันนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่านะฮะออกมากันครบทั้ง4เหล่าทัพเลยนะคะจึงไม่แปลกนะที่มีคนจะแซวกันในโซเชียลว่าเอ๊ะนี่เป็นการรัฐประหารหรือเปล่านะคะผบ.เหล่าทัพ แต่ละเหล่าทัพเนี่ยออกสื่อกันมาในเวลากลางดึกนะคะของคืนวันที่ 9 นี่นะคะพฤษภาคมนี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งนะคะในเรื่องของ จะเรียกว่า เป็นเรื่องของ ปกป้องสถาบันอย่างเดียวก็ใช่นะแต่ถ้ามองในมุมการเมืองเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นการเมืองผสมอยู่นะคะเนื่องจากว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการหมิ่นสถาบันเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวในทางการเมืองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกของผู้บัญชาการเหล่าทัพชุดนี้นะคะซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นนะคะว่าผู้บัญชาการเหล่าทัพชุดนี้เนี่ยเก็บตัวเงียบแล้วก็ไม่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองนะไม่ค่อยให้สัมภาษณ์เลยแล้วยิ่งมาเจอในช่วงสถานการณ์โควิดด้วยแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่เจอนักข่าวเลยหรือว่ามีงานเนี่ยก็ไม่เชิญนักข่าวนะคะเลี่ยงที่จะพบสื่อหรือให้สัมภาษณ์สื่อโดยเฉพาะในประเด็นทางการเมืองนะคะเพราะว่าบุคลิกของ ผู้บัญชาการเหล่าทัพชุดนี้นะคะทั้ง4ท่านเนี่ยก็เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะคะ
โดยเฉพาะบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์ผบ.ทบ.นะคะยิ่งเป็นคนไม่ค่อยพูดเลยนะคะเลี่ยงที่จะให้สัมภาษณ์สื่อมาตลอดนะคะแต่ว่าให้ทางทีมโฆษกกองทัพบกเนี่ยเป็นคนชี้แจงหรือว่าแถลงแทนนะคะแต่ว่าด้วยบทบาทหน้าที่ของการทั้งเป็นผบ.ทบ.และเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ 904 หรือผบ.ฉกทมรอ 904 ด้วยนะคะแบบที่เราเรียกกันว่าเป็นผบ.ทบ.คอแดงด้วยนะคะก็ยิ่งต้องมีสถานภาพของการเป็นนายทหารของพระราชานะคะเป็นนายทหารที่ต้องปกป้องสถาบันและแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีอย่างยิ่งยวดนะคะซึ่งที่ผ่านมาพลเอกณรงค์พันธ์นะคะก็แสดงออกชัดเจนนะคะในเรื่องจุดยืนต่อการปกป้องสถาบันและการเป็นทหารที่มีความจงรักภักดีนะคะเพราะฉะนั้นการออกมาเคลื่อนไหวนะคะถือได้ว่าพลเอกณรงค์พันธ์เนี่ยเป็นผู้นำในส่วนของเหล่าทัพนะคะในการที่จะแสดงออกต่อเรื่องต่างๆก่อนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการปกป้องสถาบันค่ะ